สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะบุหงาจะพาทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ แผนผังแล้วก็สัดส่วนบ้านหลังนี้ด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ภายในแล้วก็บริเวณนะคะ สถานที่จริงนะคะ เรามาทำความรู้จัก แผนผังแล้วก็สัดส่วนบ้านนะคะ เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี นะคะ ต้องการอยากรู้สัดส่วนภายในเป็นยังไงนะคะ เราก็มาทำความรู้จักนะคะสำหรับแผนผังแล้วก็สัดส่วนของบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพาชมสถานที่จริงนะคะ ประมาณไหนยังไงนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรหลังกว้างๆเลย เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายแต่ละจุดเลยเนาะนะคะ นี่นะคะ ก็ สำหรับหลังคานะคะ มองจากด้านหน้าก็จะเป็นสี่สเต็ปนะคะ เป็นลักษณะตัวบ้านเป็นขั้นบันได แล้วก็มียื่นมาด้านหน้าระเบียงนะคะ อีกหนึ่งสเต็ปนะคะ แบบนี้เนาะ สำหรับโทนสีของหลังคานะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ครอบข้างก็สีน้ำตาลนะคะ ลักษณะของนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นโทนสีนะคะ ม่วงอมเทานะคะ เทาอมม่วงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสัดส่วนแต่ละจุดด้วยกันเลยนะคะ บุหงาก็ทำมาเป็นแบบสามมิตินะคะ พอมองออกคร่าวๆนะคะ บุหงาก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนนิดนึงก่อนนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือนะคะ ทุกท่านจะเป็นด้านหน้านะคะ บริเวณทางเข้าด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนั่นเองนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ มองหลักๆจะมีอยู่ด้วยกันสามล็อกนะคะ ล็อกละสามเมตรนะคะ ทุกท่าน สำหรับด้านลึกนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ แบ่งดังนี้ หากมองจากบริเวณด้านล่างนะคะ ก็คือบริเวณมองจากด้านหน้าบ้านก็อยู่ซ้ายมือนะคะ จะเป็นดังนี้ นะคะ เริ่มต้นจากขวามือนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ ห้องนอนสองห้องนะคะ สามจุดห้า สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ด้านครัว ห้า นะคะ ในฝั่งด้านซ้ายนะคะ จะเป็นด้านลึก สิบสามจุดห้า นะคะ แล้วก็มองจากด้านขวานะคะ ก็คือด้านบนนะคะ จะเป็นดังนี้นะคะ ด้านหน้าระเบียง หนึ่งจุดห้า นะคะ ห้องโถง สามจุดห้า นะคะ ห้องนอนบริเวณสีชมพูตรงนี้ก็ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวบ้านนะคะ หนึ่งห้องนะคะ กว้าง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านครัวนะคะ ก็จะเป็นขนาด สามจุดห้า นะคะ แบบนี้แล้วก็ด้านห้องน้ำ สอง นะคะ ลักษณะนี้นะคะ มองจากฝั่งทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นขนาด สิบห้าจุดห้า นะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ สัดส่วนแต่ละจุดเป็นอย่างไรนะคะ ด้านหน้าระเบียงนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า นะคะ พอเข้ามาจะเห็นเป็นห้องโถงโล่งๆ สัดส่วนก็จะเป็นดังนี้นะคะ ล็อกทางด้านขวานะคะ ก็คือจะเป็นขนาด สามคูณสามจุดห้า นะคะ เนื่องจากเป็นทรง L เนาะ แต่ละจุดก็จะเป็นขนาด สามคูณสามจุดห้า มี สาม ล็อกนะคะ แต่จะมีนะคะ ส่วนที่ยื่นมาฝั่งทางที่เหลื่อมมาห้องน้ำนะคะ จะยื่นมา หนึ่งจุดห้า คูณสาม แบบนี้นะคะ ทุกท่าน แล้วห้องนอนมี สาม ห้องนะคะ บุหงาแบ่งแยกตามสีให้เห็นชัดนะคะ จริงๆในตัวบ้านเป็นสีอะไร เดี๋ยวเราชมกันอีกทีหนึ่งเนาะ ห้องนอน สาม ห้องจะเป็นขนาดเดียวกัน สามคูณสามจุดห้า แบบนี้นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ห้องน้ำที่อยู่นะคะ ในตัวบ้านเนาะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณสาม นะคะ สังเกตจะเห็นประตูนะคะ ที่ทะลุมานะคะ บริเวณด้านครัวในฝั่งนี้ ครัวก็จะเป็นทรง L เช่นกันนะคะ ด้านกว้างของครัวนะคะ จะเป็นขนาด เก้า เมตรเลยนะคะ แล้วก็ในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ คือด้านล่างนะคะ จะเป็นด้านลึก ห้า เมตรนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวานะคะ ที่เป็นประตูทางออกฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นขนาด สามจุดห้า แบบนี้นะคะ ทุกท่าน ห้องครัวกว้างๆนะคะ จะสังเกตเห็นซ้ายมือนะคะ หรือด้านหลังสุดนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้จะกว้างกว่านะคะ จะเป็นขนาด สองคูณสาม นะคะ ทุกท่าน คือกว้างเลยนะคะ สัดส่วนก็จะประมาณนี้ บุหงานะคะ จัดวางนะคะ ที่นอนนะคะ โซฟาเพื่อให้เห็นนะคะ แต่ละจุดว่าเป็นพื้นที่อะไร ซึ่งสถานที่จริงนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ที่จะจัดวางนะคะ หน้าต่างของหลังนี้จะเน้นเป็นทรงยาวทั้งหลังนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ตัวบ้านนั้นนะคะ ภายนอกจะทาเป็นสีเทาอมม่วงนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ จะเน้นเป็นโทนสีฟ้าประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน ประตูทางเข้าก็จะอยู่ในฝั่งตรงกลางนะคะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปมองนะคะ เป็นแบบภาพสามมิติกันบ้างประมาณไหนอย่างไร เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ นี้นะคะ ทุกท่านก็ให้มองนะคะ ภาพสามมิติด้วยกันประมาณไหนยังไงนะคะ อืม เดี๋ยวบุหงาขออนุญาตขยับนะคะ ขยับหน้าบุหงานิดนึง นี่นะคะ มองจากด้านหน้าเป็นดังนี้ก็จะมีสามล็อก ประตูทางเข้าจะอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงกลางเลยนะคะ จะเป็นลักษณะประตูเปิดสองบานนะคะ แล้วหน้าต่างจะเป็นทรงยาวนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีรูปที่เป็นทรงลักษณะบานฟิกตามที่ของจริงนะคะ บุหงาก็เลย เอ่อ ใส่มาให้เห็นภาพนะคะ ทุกท่าน ด้านหน้าระเบียงในฝั่งนี้ก็จะเป็นขนาดหน้ากว้าง เก้า เมตรนะคะ ด้านลึกก็ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะหมุนนะคะให้ทุกท่านได้ชมเนาะในแต่ละจุดประมาณไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวจะหมุนไปฝั่งนะคะทางด้านห้องนอนในฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ทุกท่าน หากมองนะคะในฝั่งนี้ก็จะมีนะคะ จะสังเกตเห็นมีนะคะ ห้องสีม่วงนะคะ แล้วก็โทนสีนะคะ สีเหลืองเนาะ ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะ ทุกท่านห้องนอนจะเป็นขนาดสามคูณสามจุดห้านะคะ ในฝั่งทางด้านซ้ายมีสองห้องนะคะ ทุกท่านจะเป็นขนาดกำลังดีนะคะ สามารถวางตู้วางเตียงได้นะคะ ประตูทางเข้าห้องนอนก็จะชิดมุมนะคะ เพื่อให้สามารถนะคะจัดวางข้าวของนะคะ ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ฝั่งบริเวณพื้นที่สีเขียวในฝั่งนี้นะคะ ซ้ายมือเนาะก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะคะ จะสังเกตเห็นบริเวณที่เป็นประตูนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะที่เป็นนะคะทรง แอล จะเป็นประตูทะลุมาจากนะคะ ด้านในห้องโถงนะคะ ทะลุมาหาครัวนั่นเอง บริเวณนี้จะกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ หนึ่งเมตรครึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นขนาด สามเมตรห้าสิบนะคะ ฝั่งที่ อยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะลึก ห้า เมตรแบบนี้นะคะ ครัวก็จะเป็นครัวแบบกว้างๆเลยนะคะ นี่นะคะ ได้ครัวแบบกว้างๆเลยนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะมีนะคะ มองไปทางด้านหลังสุดนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นแบบห้องน้ำกว้างๆเลยนะคะ ขนาด สองคูณสาม นะคะ ทุกท่าน หลังนี้นะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครันเลยเนาะ ห้องน้ำนะคะ สองห้องนะคะ ห้องนอน สามห้อง ห้องครัวทรง แอล กว้างๆ นี่นะคะ บริเวณที่เป็นพื้นที่นะคะ สีม่วงด้านนี้นะคะ มีห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ พอหมุนหมุนหมุนนะคะ ไปด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นสถานที่จริงก็คือจะอยู่ด้านหลังสุดนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ฝั่งที่เป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้จะมีประตูทางออกนะคะ หากมองจากด้านหน้าก็อยู่ฝั่งขวานะคะ ประตูทางออกจะเยื้องออกมาฝั่งขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ พื้นที่บริเวณออกโทนส้มพีชตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกท่าน ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสาม นะคะ ห้องน้ำนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ใช้รวมพื้นที่รวมเช่นกันนะคะ จะเป็นในตัวบ้านนะคะ เผื่ออยู่ห้องนอนนะคะ ไม่อยากเปิดประตูทะลุมาหาครัวก็เข้าห้องน้ำบริเวณนี้ได้นะคะ หนึ่งจุดห้าคูณสาม พื้นที่สีชมพูนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ขนาด สามคูณสามจุดห้า นะคะ เห็นไหมคะทุกท่านกว้างมากนะคะ มีห้องนอนสามห้องเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่สีฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องโถงทรง แอล นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึง นี่นะคะ บริเวณตรงนี้ก็สามารถที่จะวางโซฟาวางอะไรได้เลยนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นนะคะ ห้องโถง นี่นะคะ แล้วก็สถานที่จริงนั้นนะคะ ก็จะมีฝ้าหลุมนะคะ มีการนะคะ ตกแต่งแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าบุหงาจะพาทุกท่านไปชมเนาะสถานที่จริงประมาณไหนยังไงนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งสัดส่วนสีนะคะ เพื่อให้เห็นชัดขึ้นว่า เอ๊ะนะคะ สัดส่วนประมาณไหนยังไงนะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน หลังนี้เป็นหลังกว้างๆเลยเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวสถานที่จริงก็ชมไปพร้อมๆกันนะคะ สามารถที่จะดูนะคะ เป็นไอเดียได้นะคะ เผื่ออยากสร้างแบบนี้หรือปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนะคะ ก็วันนี้พามาชมนะคะ พื้นที่นะคะ สัดส่วนแล้วก็แผนผังบ้านประมาณไหนยังไงนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะคะ ทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวในครั้งหน้าจะพาไปชมนะคะ สถานที่จริงนะคะ เผื่อนะคะท่านใดสามารถที่จะดูเป็นไอเดียนะคะ จัดวางสัดส่วนบ้านได้เองเลยนะคะ บุหงาขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจนะคะ ให้บุหงาอย่างนี้เรื่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ